ไอ้เบิ้มให้เวลาเบิ้มจีบอย่างจีบไงจีบไงให้เก็บ
เธออยากได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกับเวลาทักไปบอกว่าอยากได้อะไรเขาบอกไม่เป็นไรซื้อเองได้อะเขาชอบบอกแบบเนี้ย
อ๋อเออว่ะใช่ใช่ถ้าเป็นคนอื่นน่ะก็จีบแบบด้วยวิธีนี้อะแต่ถ้าเป็นพี่นานะเพชรเขาเยอะกว่าเราอีกนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับผมอยู่กับผมปัจโจนะครับผมก็เมื่อกี้เนี้ยครับผมที่ผมส่องชื่อนะผมเห็นเบิ้มยังอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมว่าผมชวนเบิ้มเล่นดีกว่านะฮัลโหลเบิ้ม
อ๋อ
เล่นด้วยกันปะ
เล่นอะไรอ่ะดึกแล้วอะเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมาเล่นด้วยกันหน่อย Free Fire Free Fire เห็น on อยู่นี่ไม่แล้ว
เอ้ย ไอ้บ้าที่ไหนมันชวนมาวะเนี่ย
อ๋อไม่ก็ตกใจชื่อนี่เองนี่เองนี่เองพี่เอง
จอ โอ้
<laughs>
เย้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  เจ้าของชื่อเขารู้ยังเนี่ย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพิ่งเปลี่ยนมานี่เลย
โอ้เบิ้มเผลอไม่ได้เลยนะจบละจบละ
ไม่แล้วเราทำอะไรอยู่เวลาเนี้ยไม่นอนอ่ะ
ไม่ทำอะไรมาคุยกับกุ๊กกิ๊กกิ๊กนิดหน่อย
เฮ้ยคุยกับเด็กเหรอ
เสียงดังเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้หมดนะ
<laughs> เด็กเยอะเราอ่ะ
กูเกลียดชื่อไปเล่นด้วยได้ปะ
เฮ้ย <laughs> เกลียดเฉยๆเออมันได้เรื่องอะไรเนี่ย
ใช่ปะ จูรักแน่เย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 ่
<laughs> จีบแบบเข้ามาจะปีสองอ่ะยังจีบไม่ติดสักที
อะไร อะไรเข้าสิงเนี่ย จีบเขาฉันรักเธอเธอไม่รู้หรอกเราไม่บอกไม่บอกสักอย่างอย่างนี้ปะ
ให้เบิ้มให้เวลาเบิ้มจีบอย่างจีบไงจีบไงให้เก็บ
เธออยากได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยกับเวลาทักไปบอกว่าอยากได้อะไรเขาบอกไม่เป็นไรซื้อเองได้อะเขาชอบบอกแบบเนี้ย
อ๋อเออว่ะใช่ใช่ถ้าเป็นคนอื่นน่ะก็จีบแบบด้วยวิธีนี้อะแต่ถ้าเป็นพี่นานะเพชรเขาเยอะกว่าเราอีกนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็ต้อง
นี่เดี๋ยวแค่20,000เพชรเขาไปส่องวันนั้นมาโหโคตรเยอะ200,000 กว่าเพชร
คือสี่อ๋อนึกว่าจะ400,000แล้ววันนั้นเห็น300,000ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะเลยอะ ถ้าพี่นามีตังเติมอยู่แล้วก็พี่โจก็ต้องแล้วทำไมผมต้องบอกพี่ด้วยแล้วโถ
เอ้ยนิดนึงนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เราต้องใช้ฝีมือแล้วเพราะพี่โจมีฝีมือนะ
ทำไปกันได้6 ปีเมื่อตอนนี้โคตร drop เลย
ต้องแบกแล้วแหละโอ้ยโจ เบิ่มเกือบได้แชมป์แล้วนะพี่โจวันนั้นล่ะ
เฮ้ยเบิ้มรอบนี้ตึงว่ะดูอันดับ 1อันดับ 2ดิ
ครับ พี่มา 2-2เหรอพี่มา2-2เหรอ
ไม่มา4-2
เช็ดเค
ชิบหายละ
พี่โจผมจะแนะนำให้ดีซีซั่นหน้าพี่โจไปแบกพี่นาขึ้นแกนดิ
โอ้โหขึ้นแกนเลยเหรอ
ใช่เพราะอย่างพี่นาถ้าขึ้นแกนได้เขาต้องซาบซึ้งกับพี่โจแน่เลย
ใช่เออจากที่เคยดูมาพี่รามไม่เคยขึ้นแกนเลยนะสักซีซั่น
ใช่ พี่โจต้องรีบโอ้ไอ้โจ แบกขึ้นไปแล้วพี่นาไปปลื้มคนอื่นก่อนนะพี่นาเขายิ่งมีแต่คนอยากเล่นด้วยนะน่ะ
ก็จริงว่ะ
ใช่เดี๋ยวรีบทำนะเดี๋ยวผมหัดเล่นในคอมเสร็จเดี๋ยวผมแบกแทนนะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาเนี่ยยังมาเล่นในคอมแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่เล่นเลย
อ๋อกันเร็วๆนี้ใช่ปะ
ใช่ ถ้าเล่นเพราะผมถนัดแล้วนะผมจะท้าป่าโจคนแรกเลย
น้องหนึ่งแล้ว
1-1กับป่าโจคนแรกเลยอะคอยอะไร โอ้โหโปรปะเนี่ย
มี2ตัวข้างหน้านะเบิ้มไม่2ก็3
ผมเห็นมันตีหนึ่งนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันอยู่บ้านแอลพี่จอ อุ้ยเกือบเอ้า VNS
ชิบหายละ
ไอ้เบื่อ
มันน็อกแล้วมันน็อก
พี่โจหลังมา ฉันมาทำอะไร
ชิบหายแล้วเบิ้ม
ที่นี่ ไม่มีไอทวอลเหรอ มันอ้อมมาตอนไหนก็ไม่
โอ้เบิ้มชิบหายละ
เล่นใหม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย จบละ
ไม่เป็นไรคุยเพื่อนพี่ก็ได้
ได้คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่อยากชวนเล่นหรอกอยากมาอวดชื่อดูทรงแล้ว ดูสิปล่อยรถตายด้วยแล้วดูสิ
<laughs>
ไอ้ป้าเอ้ย
ไม่ได้กระเดียมมาหลังเราได้ไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิถูก
อยู่ดีมาหลังเราเฉยเลย
โดยมันอ่ะ เฮ้ย แล้วทำไมพี่โจนอนดึกจังเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมนอนดึกจัง
ก็ปกติแต่ก็นอนดึกเงี้ยแหละ
แล้วพรุ่งนี้จะชวนเราจะไม่พี่นายไม่เห็นเสื้อนี้เหรอ
ยังไม่เห็นเพิ่งเปลี่ยนเมื่อตอนเย็นๆค่ำๆหัวค่ำ
ชวน เล่นดิ แล้วอะไรเข้าสิงให้เปลี่ยนเป็นชื่อนี้น่ะมีอะไรกระทบจิตใจหรือเปล่า
ไม่มี
มีคนออกตัวแรงหรือเปล่าแบบว่าเอ้ยไม่ได้แล้วต้องแสดงตัวก่อน เรียกว่ากลางกันเนี่ย
<laughs> ไม่มี
กักว่ะกักว่ะ อะไรติดจะกิดต่อมแน่เลยอะทุกคน ทุกคนอีกแล้วพูดคนเดียวเนี่ยทุกคน ติดนิสัยจัดทุกคน
โหรอบนี้ตึงนะเนี่ย
พี่ โจได้บัตรม่วงอะไรยังอะ
ยังไม่ได้เปิดเลยเหตุก็เห็นมันเข้ามาแล้ววันเนี้ย
เจิดเปิดอยู่นะ
เจอผู้มีทุกอย่าง
ใช่เจอปักธงก็มีอะพี่โจมีภาพปักธงอะปะ
อยากรู้ที่มาไหมว่าทำไมเจอได้5ปักธงอ่ะ
ทำไมอะ
เคยดูคลิปนึงว่าที่นี่ไปแฮกรหัสไปเจออะแล้วก็นั้นก็ใช้เพชรมันไปประมาณทั้งหมด20,000 กว่าเพชรมั้ง20,000หรือ40,000นี่แหละ
พี่โจเป็นคนไปเอาให้เขาเหรอ
คือการนั้นก็จะแฮกไอดีแล้วก็แบบไอ้นี่ไงจะแบบไปใช้เพชรให้หมดไงจะแกล้งแต่กลายว่าการแกล้งครั้งนั้นอ่ะกลายเป็นการช่วยให้มันบีไอ้ที่ไอ้ภาพปักธงอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้ว
เดี๋ยว เมื่อก่อนใช้40,000 30,000ก็ได้เลยใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เป็นแสน
ใช่ ใช่
แสนสองแสนกว่าจะได้อ่ะ
โอ้โหแล้วก็โชคดีของพี่เจิดที่ทำมันเป็นขี้โม้ว่าแบบไปหมดมา200,000เพชรว่างั้นเนี่ย ก็โม้เลยวันนั้นแกไปเอาปักธงแอคสาวอะเด้อ
แต่ถ้าปักธงนี่แรจริงนะของแรจริงนะ
ทำไมเบิ้มไม่เห็นอยากได้เลยอ่ะ
มันเป็นของแรนะถ้าแบบใครแบบนักสะสมอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดคนได้มาแรกๆช่วงยุคแรกๆเหมือนพี่เจิดเนี่ยถือว่าแบบโคตรได้เปรียบอะดู
แต่ตอนนี้ก็ยังแรอยู่นะมันมีจำนวนน้อยไง
เออใช่ใช่ใช่แล้วพี่โจอยากได้หรือเปล่าอ่ะ
อยากได้กับเพชรน่าจะไม่พอตอนนี้เหลือแค่20,000ไม่น่าจะพอ
ถามจริงเอาไปดู
ไม่เอาไปเปิดปืนหมดไงแบบสุ่มปืนกล่องปืนเงี้ยแต่เดือนนี้ปืนเยอะนะมั่นใจแล้วปืนเยอะมาก
ไม่แล้วมันใช้ได้ทีละกระบอกอะปะเติมมาเยอะๆใช้ได้ทีละกระบอกอะปะ
ก็ใช่ไม่แบบ
ของมันต้องมีอะ
คนใช่ของมันต้องมีคนก็คนมันชอบสะสมอะขนาดกระบอกแบบไม่ดีขนาดนะกากยังเปิดไว้ก่อนเลย
ราชาหล่อรวยหรือเปล่าเราอะ
อันนั้นก็แล้วกันอันนั้นราชาหล่อเท่
อ๋อ
อันนี้ราชาหล่อ
หล่อรวย ชาหล่อรวย
อุ้ยเดี๋ยวนะ IPC อะไรอย่างเนี่ยมันยังไม่ตายว่ะต้องลองต้อง
อ้าวแล้วทำไมพี่โจไม่มีแคนอะ
ตอนนี้สันโดษอ่ะ
อ้าวเราไม่เข้า mindset ตัวเองแล้วนะ อย่างชอบเลยถ้าพี่นาพี่โจว่าถ้าพี่นาเห็นชื่อนี้พี่นาจะว่าไงเขินนะคิดว่าเขินปะ
ไม่เขาบอกเป็นได้แค่พี่น้องน่ะ
โอ้โหให้หนูแบบถ้าหนูว่าหนูเป็นพี่นานะพี่นาก็จะแบบโอ้ไอ้โจ <laughs> ประมาณนี้ปะ
อันนี้เขายังไม่เห็นเนี่ย
เขาต้องมียิ้มแบบพี่นาก็จะแบบยิ้มแบบยิ้มกว้างๆเห็นฟันแล้วก็ทำตายีๆชอบยิ้มแบบนั้นเลย
ตาไก่
ใช่ตาจะตีอ่ะ
ยิ้มเห็นฟันแล้วก็แบบอารมณ์เหมือนคนจะหลับตา
เออใช่ใช่แล้วก็ยกมือขึ้นมาปิดปากมีหมดตัวแล้วนะพี่โจเขาเห็นตัวแล้วนะเคยเห็นตัวแล้วนะที่มันจะแบบหน้าตลกตลกอ่ะเวลายิ้มเหมือนพี่นาเลยอ่ะตัวจะตาตีบๆอ่ะเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกว่า หัวเราะแบบขั้นสุดยอด
ตอนนั้นมีคนถามเบิ้มว่าเบิ้มในทีมลุงเดี่ยวใครอายุเยอะสุดเบิ้มเลยบอกพี่นาแก่สุดเบิ้มบอก <laughs> ว่าพี่นาแก่สุด
พี่ได้ยินพี่โดนพี่ด่าเลยเนี่ย
ค่ะวันนั้นอ่ะเบิ้มโทรไปหาพี่นาไปแอบอ่ะไปแกล้งเอานั้นเสียงเบิ้มหล่อมากเลยอ่ะเบิ้มกลับมาจากบ้านแล้วเบิ้มเป็นหวัดอ่ะพี่นามีการบอกว่านี่พี่ชายเบิ้มหรือเปล่าดูเอาเบิ้มมีพี่ชายด้วยเหรอมีการยอตัวเองได้นะไม่รู้จักเหรอพี่นาสวยสุดนะ <laughs> ผมเลยบอกว่าสวยสุดหรือแก่สุดคะผมจะจบเลยพี่นางอนเลย <laughs> โอ้ไม่เจอคนเลยตายหมดแล้วนะ
ใช่จะของเดียวไม่ขอไม่โดนไอ้ที่หนึ่งที่สองยิงก็พอละ
3 คิวเองเดี๋ยวถ้าเบิ้มอยู่มันตายหมดแล้วเนี่ยจริง
เนี่ยเพิ่มโดนกันแรกยิงกันนะ
เบิ้มว่านะพี่โจแบบพี่โจตั้งใจไปช่วยเบิ้มอ่ะพี่โจกลางไอซ์บอกกับเบิ้มก็ได้อะปะพี่โจไปกลางคนเดียวอ่ะ
ไม่ไอบอลหมด ไอบอลหมด
แล้วพี่โจก็บอกมันว่ามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ตัวหลังก็ไม่โบโดนหลอยเลย
ไม่ ไอ้กระหลังอะไม่รู้โดนเหมือนกันเกือบโล่งเหมือนกันเนี่ยนะว่าไอ้บอลทันไงไม่เดี๋ยวไปเก็บ
จริงๆแล้วก็อยากมาอวดชื่อแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs>
นะ
เฮ้ยคนมันไม่ไปไหนกันหมดเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ย
พี่นามาเลยใช่แล้วขี้พวกขี้แคมป์มาบ่นอ่ะพี่โจขึ้นแดงหรือยังน่ะ
ยังเลยขายอีก200
ฝนตกหรือเปล่าพี่
มันก็เหรอตอนเมื่อคืนอะเมื่อคืนอะตก
ฝนตกเปล่าบ้านพี่ฝนตก พี่โจอะเนาะพี่โจเวลาพี่โจเล่นกับพี่นาพี่โจเคยแบบใช้มุกจีบพี่นาอ่ะ
ฮะ ก็นิดหน่อยนะ
นิดหน่อย สองตัว พูดว่าตีหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมันเจาะ มันมีบาเลตนะดิน่ะนั่น
อุ้ย โอ้โหโอ้นี่ก็ที่หนึ่งจริงด้วย
ไง โอ้โอ้ยตีนั้นใช่
โอ้ย
กดรายงานไปเลยปะล่ะเป็นโป
เอาจริงเหรอ
ยิงเราได้เป็นโป
ไม่แล้วมันไม่ทำอ่ะ
<laughs> ใครยิงเราได้คนนั้นโปไงพี่ไม่เคยเห็นเหรอ
<laughs> ว่าแล้วโอ้โหแล้วก็ยังได้แบบถ้าเป็นสไนแต่ก็บอกนี่สู้ได้เนี่ย ตีเขาสไนโอ้โหสไนเยอะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยไปเราไปนอนกันดีกว่าแค่นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวผมจะบอกวิธี
เอาบอกพี่ดีกันนะ
ถ้าสมมติว่าพี่โจเจอพี่นาใช่ปะเล่นกับพี่นาพี่โจก็ใช้มุกนี่เลยแบบว่า
อ่าฮะ
เออเวลาพี่โจเรียกพี่นาเรียกนาเฉยปะ
เรียกพี่นา
พี่นาถามว่าพี่นาพี่นาที่บ้านฝนตกอะปะพี่นาบอกว่าตกหรือว่าบอกไม่ตกก็ได้พี่โจก็บอกร้องเพลงนี้ไปเลยฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โคตรเจียวเลยอ่ะพี่นาต้องเขินเชื่อผมเด้
โอ้ร้องเขินเดี๋ยวพี่นาตอบกลับไปอีกแล้วได้เป็นแค่พี่น้องอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็หยอดไปเรื่อยๆเลยพี่เคยเห็นหรอขนาดเขาเรียกอะไรนะหินโดนน้ำหยดทุกวันยังก่อนเลย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยว
<laughs>
เชื่อผมเพราะว่าพี่โจต้องเข้าใจนะว่ามุกเสี่ยวๆพี่นาชอบเพราะพี่นาแก่แล้ว ถ้าวัยรุ่นพี่นาจะตามไม่ทันจริง
ให้พี่นาดูคลิปนี้ผมไม่เกี่ยวเด้อ
อันนี้เรื่องจริงไม่เชื่อลองดูเลย
โอเคสวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.